สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า คลิปนี้พาทุกคนมาชมบ้านน็อคดาวน์นะคะ หลังนี้ก็จะเป็นหลังขนาดหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัว ตัวบ้านนะคะกว้างอยู่ที่สามเมตรยี่สิบยาวเจ็ดเมตรตลอดทั้งหลัง เสาจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดแปดต้น ขนาดหน้าเสาอยู่ที่หกคูณหกนิ้ว ระเบียงนะคะ ระเบียงจะกว้างอยู่ที่ สามจุดสอง คูณ หนึ่งจุดเจ็ด เมตรนะคะ เดี๋ยวไปชมด้านในตัวบ้านกันเลยนะคะ แม่ออมสินก็รีวิวมาเรื่อยๆแล้วนะคะ ก็ เพดานด้านหน้านะคะ ตรงระเบียง ขึ้นมาก็จะเจอม้านั่งนะคะ ยาวๆอยู่ด้านหน้า แม่ออมสินมาอัปเดตความคืบหน้านะคะ ประตูนะคะก็จะเป็นประตูไม้บานสไลด์ ห้องนะคะ ห้องก็จะกว้างอยู่ที่ สามจุดสอง คูณ สามจุดสี่ เมตรนะคะ เพดานก็จะเป็นทรงหลุมรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ซ้อนสองชั้น แล้วก็เดินไฟไว้ให้เรียบร้อยนะคะ หน้าต่างก็จะมีแถวละสามบานแม่ออมสินก็รีวิวบ้านน็อคดาวน์ให้ชมเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตจนผลิตเสร็จนะคะ แล้วก็มีคลิปให้ชมเรื่อยๆนะคะ หลายแบบหลายขนาด ไม้ก็จะใช้ไม้เนื้อแข็งนะคะ ตลอดทั้งหลัง ห้องด้านหลังนะคะ ซึ่งจะเป็นที่ไว้สำหรับทำครัวเล็กๆนะคะ ก็จะเป็นเพดานทรงหลุมรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะเฉพาะห้องครัวกับห้องน้ำนะคะ ก็จะกว้างอยู่ที่ สามเมตรยี่สิบ คูณ หนึ่งเมตรเก้าสิบเซนนะคะ ก็จะนับรวมๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ซึ่งหลังนี้จะสะดวกมากเลยนะคะ เพราะว่ามีส่วนที่ไว้ทำครัว และก็ห้องน้ำในตัวเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปต่อเติมเพิ่มเติมนะคะ ก็สะดวกจ้ะ ก็จะเดินไฟไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะสะดวกในการติดตั้งไฟแม่ออมสินก็อัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะ ซึ่งบ้านน็อคดาวน์ก็จะมีขั้นตอนการผลิตนะคะ ก็แม่ออมสินก็เลยจะคลิปวิดีโอก็เลยจะห่างๆนิดนึงนะคะ แต่ว่ายังไงก็ยังมีให้ชมเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะสำหรับผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ชอบบ้านน็อคดาวน์แม่ออมสินก็จะมีให้ชมเรื่อยๆนะคะ หลายแบบหลายขนาด ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่ออมสินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ